อย่าเพิ่งซื้อ Rolex รุ่นใหม่ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้
Landweller
Landweller เป็นคอลเลกชันใหม่ ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกัน 2 ขนาด ทั้งขนาด 36 mm และ 40 mm ครับ วัสดุมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 3 แบบ Stainless Steel Rose Gold และ Platinum ราคาป้ายอยู่ที่ 500,000 ถึง 3 ล้านบาท เพราะว่ารุ่นนี้สามารถ custom ได้ถึง 10 แบบ ส่วนราคาขายจริงอะครับ คิดว่าสูงกว่าราคาป้ายแน่นอนครับ
GMT Master II
GMT Master 2 เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของ Rolex มาโดยตลอดครับ ปีนี้มาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ White Gold Yellow Gold และ Rose Gold ครับ ตัว Rose Gold กับ Yellow Gold ครับ เป็นตัวไฮไลท์ที่มาพร้อมกับหน้าปัด Tiger Iron ดีไซน์สร้างสรรค์และโดดเด่น เชื่อว่าทุกรุ่นในซีรีส์นี้นะครับจะขายได้ในราคาป้ายนะครับ ไม่ก็สูงกว่าป้ายหรือต่ำกว่าป้ายเพียงเล็กน้อยครับ
Oyster Perpetual
Oyster Perpetual หรือ OP รุ่นนี้มาทุกขนาดครับ 28 31 34 36 และ 40 ครับ รุ่นผู้หญิงอาจจะขายได้ในราคาป้าย หรือต่ำกว่าป้ายเล็กน้อยครับ แต่รุ่นผู้ชายมีแนวโน้มว่าจะขายได้ในราคาป้าย หรือสูงกว่าป้ายเล็กน้อยครับ
Cellini
Cellini คอลเลกชันนี้ครับไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับ ครั้งนี้ Rolex กลับมาพร้อม Cellini ที่เป็นตัวเรือนทองคำมีทั้งหน้าปัดสีดำและสีขาว คิดว่าตัวเรือนและตัวสายอะครับทำออกมาได้สวยมากๆ แต่น่าเสียดายจริงๆครับ รุ่นนี้คาดว่าน่าจะขายได้ในราคาต่ำป้ายครับ
Daytona
Daytona ยังเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอยู่ครับ ตัวนี้ความต้องการสูงอยู่แล้ว รุ่น Yellow Gold หน้าปัดเขียวถือเป็นสีศักดิ์สิทธิ์ในวงการ แน่นอนครับว่าราคาตลาดจะสูงมากๆ ส่วนรุ่นหน้าปัด Turquoise หรือ Tiffany Blue ราคาป้ายอยู่ที่ 1,300,000 บาท ส่วนตัวคิดว่ารุ่นนี้ราคาพุ่งแน่นอนครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ดีไซน์โดดเด่น และคนพูดถึงกันเยอะมากที่สุดครับ
แล้วชอบรุ่นไหนที่สุดในทั้งหมดนี้
ส่วนตัวคิดว่าชอบ Daytona Turquoise หรือ Tiffany Blue ครับ คิดว่าค่อนข้าง unique ครับเรือนนี้แล้วก็โดดเด่นมากๆ ด้วยสีที่แปลกตาแล้วก็ตัดกับสี Yellow Gold ชัดเจนเลยครับ แล้วคุณล่ะชอบรุ่นไหน คอมเมนต์กันมาด้านใต้ได้เลยครับ